สวัสดีค่ะธัญญาค่ะ วันนี้พาทำพิซซ่าโฮมเมดนะคะ ก็ใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง พร้อมใส่โยเกิร์ตขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม หรือขนาด สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือ หนึ่งส่วนสี่ค่ะ หยอดลงไปค่ะ ตามด้วย น้ำมันมะกอก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไป คนๆๆนะคะ เสร็จแล้ว เตรียมแป้งอเนกประสงค์ตราว่าวนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หยอดลงไปเลยไม่ต้องคิดมาก หกช้อนโต๊ะค่ะ เริ่มต้นก่อน แล้วก็คนๆๆค่ะ ถ้าแป้งยังเหลวอยู่ ก็ค่อยเติมทีหลังนะคะ แป้งดูหนืดเข้ากันดีค่ะ ใส่ผงฟู สองช้อนชาค่ะ แล้วก็คนๆๆตีให้เข้ากัน จะใช้เครื่องตีก็ได้ค่ะ เห็นเขาใช้หัวตะปูนะคะ แต่ใช้ช้อนก็สะดวกค่ะ ไม่ต้องล้างเยอะ ตีๆจนขึ้นฟูนะคะ แล้วก็แป้งหนืดใช้ได้แบบนี้แหละค่ะ ธัญญาก็เตรียมถาดเลยนะคะ ถาดเหลี่ยมสอง แล้วก็ถาดกลมหนึ่งนะคะ เตรียมใส่แป้งหยอดลงไปค่ะ ยาวๆยืดๆ แบ่งแป้งเป็นสามส่วนเพื่อจะทำสามถาด แล้วก็ใส่ เครื่องปรุง เครื่องปรุงยืนพื้นก็จะมีน้ำมันมะกอกนะคะ เทใส่ถาดก่อนนะคะ แล้วเลงให้ทั่ว เพื่อแป้งจะได้ไม่ติด เวลาที่อบเสร็จนะคะ ก็ทาทั่วๆหรือจะใช้เนยแข็ง เอ่อ ทำเหลวแล้วก็มา เอ่อ เทให้ทั่วค่ะ ละเลงให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็แบ่งแป้งเป็นสามส่วน เพราะธัญญาจะทำสามถาด แล้วก็ทำยืดๆวางลงไปค่ะ ในแนวยาวนะคะ เพราะถาดยาว แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากัน ให้เขานอนให้เรียบร้อยค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการไล่ลมนะคะ ในการนำช้อนเจาะไปเรื่อยๆค่ะ ว่าก็เป็นการทำให้ถาด พิซซ่าเรียบไปด้วยในตัว เสร็จแล้วก็ หยอดด้วย น้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อว่าแป้ง จะได้เข้ากันกับน้ำมันมะกอก แล้วก็ ไม่ติดกับเครื่องข้างบนด้วยค่ะ แล้วเกลี่ยให้เข้ากัน แล้วก็ไล่ลมนะคะ ต่อมาด้วยการใส่ มะเขือเทศ พิซซ่านะคะ ของธัญญาก็ใช้อิตาเลียนพิซซ่ายี่ห้อไฮ หยอดลงไป ตามชอบค่ะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย กลัวแฉะก็ใส่น้อยๆนะคะ หรือจะใส่มายองเนสเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ตามด้วยออริกาโน่ เยอะๆเลยนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมค่ะ เพิ่มเครื่องเทศด้วยพริกไทยดำนะคะ หรือพริกไทยขาว แล้วแต่ชอบค่ะ มาถึงขั้นตอนการเตรียมหน้าด้วยผักต่างๆนะคะ ธัญญาก็มีหอม ซอยค่ะ ซอยให้ละเอียดเลยนะคะ หัวหอมซอยค่ะ หอมใหญ่ ต่อด้วยมะเขือเทศ ให้นำเมล็ดออกก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแฉะค่ะ เอาออกให้หมดเลยนะคะ เมล็ดที่เป็นน้ำน้ำค่ะ เสร็จแล้วก็มาหั่นซอยแว่นก่อน แล้วก็ซอยให้ละเอียดเล็กๆนะคะ เวลาทานก็เป็นคำๆไม่ต้องยืด ไม่ต้องดึงออกมาเคี้ยวเป็นชิ้นใหญ่ อันนี้ออก มะเขือเทศซอยละเอียดเลยค่ะ ตามด้วยขิงนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ธัญญาก็ชอบเผ็ดนะคะ รวมทั้งใส่พริกขี้หนูด้วยนะคะ ก็ซอยขิงให้ละเอียดนะคะ จะได้เคี้ยวแล้วไม่เผ็ดมาก ต่อด้วย ส่วนประกอบที่มีตอนนี้ ก็จะมี กระเทียมค่ะ กระเทียมโทนหัวใหญ่เลย มาสับๆให้ละเอียด ซอยให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาดูขั้นตอนของการ โรยหน้าค่ะ ด้วย สมุนไพรต่างๆที่เตรียมไว้ มาถึงขั้นตอนการโรยหน้านะคะ เริ่มด้วยหอมหัวใหญ่ ตามด้วย มะเขือเทศนะคะ วางไปเลย ตามชอบเลยค่ะ วางไปทั่วๆนะคะ เกลี่ยทั่วๆ ตามด้วยขิงค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ที่เตรียมมา ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยค่ะธัญญาชอบเยอะๆกระเทียมเครื่องเทศต่างๆ ช่วยให้เพิ่มรสชาตินะคะ ตามด้วยคะน้าซอยค่ะ แล้วก็ปูอัด ที่ฉีกเป็นเสี้ยวๆนะคะธัญญาโรยด้วยพาร์เมซานชีส ที่มีรสเค็ม นะคะ ก็ไม่ต้องหยอดเยอะค่ะ ตามด้วยคะน้านะคะ ค่ะ มีคะน้าในตู้เย็นก็เอามาหยอดหยอดนะคะ ซอยมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มี ชีส มอสซาเรลล่าชีสที่เป็น แข็งไว้นะคะ ก็นำมาขูดนะคะ มีทั้งแบบที่ซอยแล้วขายแล้วก็ที่แบบแข็งนะคะ อันนี้ที่บ้านก็มีแบบแข็ง แล้วก็นำมาซอย ด้วยเครื่องมือนะคะ ด้วยความรวดเร็ว ไม่ใส่เยอะค่ะธัญญาไม่ใส่เยอะไม่ชอบยืดเยอะนะคะ เปลืองแล้วก็ ทำให้อ้วนด้วยค่ะ ต่อด้วยปลากระป๋องนอติลุสทูน่าในน้ำแร่นะคะ ระวังทั่วๆตามด้วยปูอัดค่ะ แล้วเชดดาร์ชีสนำมาหั่นตอนแข็งๆนะคะ แล้วก็วางจัดให้สวยงามค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปแช่แข็งปิดฝาแล้วก็นำไปแช่แข็งค่ะ ก็ทานได้หลายวันประมาณสี่วันนะคะ ยังคงรสชาติอร่อยค่ะ สามารถเติมมอสซาเรลล่าชีสบนหน้าได้นะคะ แล้วก็ใช้มีดกดๆลงไปให้แน่นๆ แล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็นอร่อยไปได้หลายวันค่ะ Thank you for watching.
ชอบกดไลค์ กด subscribe ติดตามธัญญานะคะ